สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ทีมงานมาครบกันเบิดทุกคันแล้วครับ เดินทางกันมาครบกันเบิดทุกคันแล้วครับ อ่า สถานที่หลับที่นอนเฮามื้อนี้ครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง คอนวอยเฮาอยู่ง่ายกินง่าย นอนง่ายครับ โอ้ เวทีอันวันเด็กเพิ่นก็สิ check sound แล้วครับ ตอนนี้ ครับ นี่ครับก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง แยกกันอยู่อยู่ครับตอนนี้ โอ้ย จะรอดบ่น้อเพลงเรา ครับ อ่า บางคนขี้หนาวครับก็นอนข้างใน นอนข้างในอยู่ ครับ โอ้ เตรียมการหยังกันน้อลูกน้องเนาะ นั่งเฮ็ดหยังกันอีกเนาะเนี่ย ได้ได้หยังมากินเนี่ย มีอะไรบ้าง
เนี่ย เป๊ปซี่สองขวด
ขี่รถมาเหนื่อยๆกินเป๊ปซี่สองขวด
ครับ
โอ้ย
จะได้นอน
มีความสุขจังเลย หามึงเอ้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
<laughs>
ฟุตลองฟุตลองฟุตลอง
โอ้ฟุตลอง
อ่างั้นขอลองหน่อยนะ
เอามาลองให้ด้วย
เดี๋ยวเต้ลองหน่อยนะ
นะ
อันนี้ฟุตลอง เดี๋ยวเต้ลองก่อนนะ ลองก่อนเลยใช่ไหม ใช้ได้ เป็นไง โอเค โอเค ของฟรี โอเคเลย เออ โอเค
<laughs> เอ้ยเอาน้ำแข็งมากินกับโค้กอะได้แก้วอะ
เกี่ยวเจ้าว่ามีเรื่องอะไรรถอ่ะ
บ่
บอกไง
แก้วอันพลาสติกแข็งๆนั่น
สุดาบ่มีจ้อย
ฮะเซเว่นเนี่ย
เนี่ยบอยอาที่ซื้อมา
โซดาไหมอะ
บอกมันซื้อมา
เอาคือบอกกันไว้แล้วว่าซื้อมาเยอะๆ
เดี๋ยว
<laughs> จักแล้ว <laughs> หามึง
โค้กเนาะผมเอาโค้กมาสองขวดแล้วเนาะ
จักแล้ว <laughs>
กินโค้กเลย เอาโค้กมาสองขวด
โอ้
โอ้โห ขายทิมให้แล้ว
โอ้เบาหวานกินตางพอดี
มันไม่รับโทรศัพท์
<laughs> อาบน้ำนอนกันเบิดแล้ววะเนี่ย โอ้ กระปูดเกียร์ไปทับอะไรมานานเนี่ย
งานอะไร
โอ้ ฮะ อย่านะเว้ยกล้องทำงานนี่นะเว้ย <laughs> เอาอย่าง
เต่า
ฮะ
เต่า
เต้าอย่าง
เต่าเต่านี่แหละเอาไปปล่อย
เต้าอย่างนี้มาอยู่นี่
นั่นดิ
เอา
เอาไปปล่อยน้ำอยู่นี่เป็นตัวไหนเนาะ
เอาไอ้หมากมาจะเด๋
เอาไม้ครับเนี่ยจังสีครับ
เอาไปปล่อยไป
เอา
มันอยู่สามพันสี่
เฮ้ยมันคือเป็นแผลวะเป็นแผลปะนะ
ที่ต้องคนเหยียบเนาะ
โอ้ย เอา เจ้ามาเดี๋ยวใส่พอเอ้ยเอา
ทาแป้ง
เอา
ไปไปไป
เอาแป้ง
ไปมาทาง
เดี๋ยวมาทางเลย
แป้งมา เอาผู้ใดมานเบิ่งเอาเด้อ เอา แป้งนี่เดี๋ยววะ เออเออเออ
มาทาแป้งอย่างดีเพื่อน
ชี้ได้ดิ
อ๋อ
เอา เอา เอาหาเลขมันอยู่ทางหลังดิ
เขาเอาสิได้
แม่นบ่
ครับเอาทั้งข้อมัน
เฮ้ยมันออกมาพี่ออกมาพี่ เพลงมันดัง
ไปมาหน่อย
เอา เฮ้ย
อืม เรียกยังไง
เบิ่งเอาเด้อผู้ใดตาดีอ่ะ
ศูนย์สี่หกศูนย์
ฮะ
หกศูนย์
คนหนึ่งจุดจี้ผู้หนึ่งหกศูนย์เอา เอา
ผู้ใดตาดีเนาะ
เอาผู้ใดตาดี เบิ่งซอยกันพี่น้อง เอา
ไว้หา
จริงจังนี่สิวะ เอา
นี่มันเรียกยัง
คนดวงดีพวกเนอะคนโศกพวกเนอะอย่างงี้นั่น ผมเห็นได้ศูนย์แล้วกันว่า
จังหวะเนี่ยน้อยๆอยู่นี่
สอง
ฮะ
สองมาทั้งนี้เนี่ยเนี่ย นี่ไหม
เนี่ยมันเอียง
บ่เป็นน้ำเขาต้องบ่ค่อยหมานทั้งนี้วะ
เนี่ยมันเลขสี่ว่ะเนี่ย
แมนเฮ้ยสี่ศูนย์
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
สี่ศูนย์นี่
เออแมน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 
แมน สี่ศูนย์แล้วนะวะ
แมนแมนแมน
สี่ศูนย์สอง
โอ้ยมีฮอตสองมามาดู
นี่ว่ามันเลขสี่เหลือตัว
แมนอันนี้แมนแท้
ตัวใต้เลขศูนย์
ศูนย์ครับ
อืมเอา นะสู้กันมาเด้อ
มางวดนี้ได้ร้องอยู่ดอก
เนี่ยคือว่าที่
มาให้โชคให้แมนแมนเนี่ยพอเลย
สี่ศูนย์เนี่ย สี่ศูนย์วะ
เลขสี่เห็นชัดชัด
นี่ เนี่ยเนี่ยสี่เนี่ยศูนย์
อุ้ยขนชิงลูกยาบเลย
เป็นตลาดมาแหม่รอบก่อนทีนึงอ่ะ
อ้าว
มันเก่าประตูอยู่นี่เดี๋ยวมาซนประตู
นอเต็มนี่
แมนแมน
อยู่นี่เดี๋ยว
แห่งเบิ่งสูงๆแห่งแห่งเห็นแห่งเห็น
อืม
มามา
ชัดเลย
เอาเอา
มาไปปล่อยไปปล่อยไปปล่อย
ปล่อยนี่แหละครับ มันมาอยู่เนี่ย
บัวบนคุณเมีย
มัน
ตะมักตะมัก
ฮะ
อยู่น้ำ
มันแม่นสี่ศูนย์แท้บ่ลองเอานิ้วแง่ปากดูขันมันบ่กัดแสดงว่าแม่นแท้
แมนแมน เอามา
เอา
นี่ดิเอาเอามาใหม่
เฮ้ย ยางมาอย่างไหนเนาะพ่อเอ้ยเนาะ ตั้งใจมาบอกเบอร์บ่ เอาหมันมันเด้อหมันมันเด้อ งวดอันนี้เลขออกเท่าไหร่วะเนี่ยสิบเท่าไหร่วะเนี่ย
นี่ที่
สิบหกเมื่อนี้วันที่เท่าไหร่นะ
นี่ที่
เก้าหรือสิบ
เก้าครับเขาเดินทางมาที่เก้าด้วย
มารู้แล้ววะ สองร้อยคูณสองร้อยลอตเตอรี่ต้องมีแล้วแหละตอนเนี้ย
เอาเดี๋ยวก็ย่างจ่ายเอง
เอาไปเด้อพอเด้อเอา อีใหญ่ไปใส่เนาะคือย่างไปทางพุ่นเนาะ
ไปบอกเลขบอกเบอร์ให้โชคให้ลาภ
ไปย่างย่างไปบอกเบอร์สิน่ะเดียว เอา ไปไปไป เออ เพีย เพีย เมืองเนื้อมองอยู่มองเศร้ามองนอนเนาะ
ค่าตัวที่ศูนย์
โอ้คัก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 อดบ่ได้ดอก บ่งวันนี้บ่รับนะ สี่ศูนย์บ่ อันอื่นตัวอื่นเอาเบิดทัน อู้ ชัดโพด ปัดผมไม่เคยเห็นปานนี้จากเทียได้มัก ไม่เคยเห็นเลขชัดปานนี้เทีย เบิ่งน้องเขามันแนว
ลังเทือ
คนมองหมันทั้งนี้เนาะ
ลังตัวไก่มันหมานด้วย ทุกพี่
ครับ
เนี่ย ทุกพี่เอาขี้ข้ากับเต้านี่
โอ้ เอาคืออยู่คืออยู่
ไม่
เอาเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับหมานบ่หมานอย่าว่ากันเด้อตาไปตามาเบิ่งดีๆนะครับเด้อ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ